โอ้ยมันสิกินได้ปลาเมื่อเมื่อพระตายมันไปสิตายนี่
แกงหน่อไม้นะคะ
ไปกินหัวอาหารเลย
ตำยะนางใส่ข้าวเบื่อ
เสียงไผโทรศัพท์ไผน่ะ
ต้มสุกแล้วอันนี้
โทรศัพท์กูบ่
จักแล้วอันนั้นสิมักทอดเอ้ยสิมักหนึ่ง
อืม
ยังนี่หมอซื่อๆเลย ข้าวเบื่อ
ได้ปลา แล้ว ตลาดมาเอาซอยจังไดนะพอดีมักไว้เข้าพวกหนึ่งมาเฮ็ดควักควันเลย หนึ่งสู่เขากินเลย ฮะ
ยายแกงหน่อไม้ สีนวลๆเนาะตำใส่อัน
อืมใส่น้ำ
ใส่ยะนาง
ใส่ข้าวเบื่อ
โอ้ยบางยานนี่ปลาสวายปักมือเจ็บคักแม่ ปลาสวายปักมือคั่วปลาสวาย <laughs> นี่นะปักเจ็บคือหยังนี่โอ้ย สิหนึ่งให้ฝรั่งปีเตอร์กินนี่ล่ะ ใส่หยังต่ออีแม่
ใส่ข้าวเบื่อ
ใส่ข้าวเบื่อตำใส่ยะนางใส่ข้าวเบื่อเจ้าใส่บักพริกแล้วบ่
เอาอันนี้ก่อนไปเอาอันนี้ก่อนไปเอาปลาแดกมาก่อนลูก
เอาปลาแดกเกลือ ยายใส่เกลือลงไป สูตรโบราณ
แกง แกงหน่อไม้
อืม
ใส่เกลือใส่มะนาวใส่ผักขะแยงเหรอ
ใส่หยังอีก
แซ่บ
บักพริกก็เอ้ย ตลาดบ่อึดบ่อยาก
มันสุกแล้วสุก
เป็นได้เงินหรือเปล่า
สิบ
สวัสดีนะจ๊ะ
สิบบาทแล้ว
อืม
มักเผ็ดอยู่บ่หรือบ่มักเผ็ดนี่
บ่ต้องเผ็ดหลายดอกเอาพอดี
ผูกสิกินบ่ได้เนาะ
จักสี่จักสี่เม็ดนั่นล่ะสี่ห้าเม็ด
มันสิแซ่บ
เออใส่โลดซั่นนะยาย
หกเจ็ดเม็ดละ
โอ้ยปวดเด้ปลาสวายตำมือก็ปวดอยู่ได้นี่ว่าบ่ปวดก็ปวดมุบๆอยู่ได้
ปวดแล้วเนาะ
ยาเจ็บปวดบ่ล่ะ
หือ
มันยาแก้ปวดบ่
บ่
ใช้ตะไคร้
กูว่าอยู่มันสิเจ็บจะหั่นน่ะก็หาก็คิด
มันคั่วเร็วมันเห็ดจิกจิก
หาก็คิด
แม่นมันมันเห็ดน้ำปลามันต้องคอยเห็ดได้อก
อยู่มันสิเจ็บเด้ล่ะ
บ่
มันจะทำให้เฮาเจ็บมันสิปะเฮาบาดเดียวแล้วมันหันหลังเฮาบาดเดียวได้ปาน
มันก็รักสันมันสิฉลาดเนาะ
สลักมันได้
ไผกินปลาจั่งฉลาดคือปลา
พอเราเก่งเด้เราเอาปลาสวายได้เด้โอ้ยจักเหงี่ยงจักหยัง
มันฉลาด
โตกันเลย
ไอ้ตัวแน่ปักเราก็ยากอยู่ยากเนาะ
เจ็บใส่ม่วงขึ้นมาแล้วมาดึงเครื่องได้อบมันต้องเดือดขึ้น
ฉลาดได้ เบิ่งแหน่ชะดงจะนางอันกุหลาบน่ะบ่ได้เป็นคือเจ้าเอามาเจ้าสั่งมาดำแท้จะมาข้อยกินมันสวยเลยบัดนี้
อันนี้เคี้ยวเนาะ
เนี่ยมันคนละแบบเลยมื้อนี้หั่น
ตำบักพริกใส่ น้อยหนึ่ง ข้างหม้อ
มันสุกเราไปยืมของนะอบไปยืมของมาแล้ว มาละมันยังมาเสร็จเลย
อือนี่แหละนัดเขาเก้าโมงแปดโมง
มันสุกกับมืออื่นเนาะ
อ๊ะ
นัดเขาเก้าโมงอื่นแล้ว
ผมก็มาเสาเก่าแล้วมันเหมือนตื่นเช้าอยู่เขา
มันนอนอิ่มแล้วเนาะ
เสาไปเอาหมู เอาไปรับมัน
สดจังไงนะเนาะเฮ้ย
อืม พุกมักได้แกงมาใหม่นี่ ใส่น้ำลงน้อยหนึ่ง
พอแล้วนะ เขาจะไข่จะเหี่ยวว่าสนุกจะโลกมาเด้อมือนะ
เดี๋ยวให้ ใส่ปลาแดกลงไปจ้า <laughs> เบิ่งแหน่ยายเราแกงอั่วตัวอั่วรั่ว
คักคักวะ
อืม อั่วรั่วแกงธรรมศาสตร์สดน้ำร้อนๆจะใส่ไปจองหนึ่งว่าแม่ปลาแดก
ใส่สองจอง
อีพ่อไปเอาหน่อยอยู่แม่เราไปเอางัวเราผูกแม่
ใส่สองจองนะคะสองจองใหญ่ๆ
บ่
บอกเราเอาผักคามาใหายอมอยู่
ปลาแดกนี่เราใส่ปลาแดกดิบมันจังนัว
บอกเราผักคาเทียนมาใหายอยู่
บ่ได้ใส่ปลาแดกขวดนะคะ คันบ่มีอยู่เมืองนอกก็ใส่ปลาแดกขวดแต่ว่าบ้านเฮาปลาแดกมันหลายเฮาใส่ปลาแดกมันจังหอม
คักเนาะตัวอยู่หันมานางเขานะ
อืมอั่วรั่ว
เออคือไอ้นางน้องนงเอามาดังคุยคุยสีทานไปจังนงเขาว่า
อั่วรั่วแกงใส่เตาธรรมศาสตร์นะคะ
เขาไปเรื่อยๆนางเจ้าเขาว่า
อืมยาน
อืม
โอ้ยสามารถจะกินเลย
พอได้กินเลยแล้วเขาก็ได้ให้เขาจะ
เออเขาก็บอก
เยอะเยอะเยอะ
จะพุกนั่นกินอยู่แกงหน่อไม้น่ะของมักอยู่จะพุกนั่น
ดีเขาเอามาเพื่อจะไปจันทบุรีงาม
เพื่อนน้องไฮโซแต่บ่
แม่น
แกงให้นางให้โซกินติ
แม่จะอยู่ไปนั่งอยู่
น้องไฮโซสั่งหยังจะฮู้บ่ผักหวาน
น้ำปลานะคะน้อยหนึ่ง
น้องลงมาเด้อ
ชูรสนะคะ โอ้สิบหลายปวดบ่ละ
เบิ่งฝ่ายเขาที่
เป็นปลาน้ำอม ไม่รู้ลูกน้อยปลา
ใส่ละเด้ใส่วละพ่อละน้อง
เอาบ่เฮ้ย
มันสิเข้มอืม ใส่แล้วใส่ซ้ำนั่นแหละ นี่ อ้วนรั่ว แกงต้องแกงใส่จั่งซี้
บ่รู้ว่า
คนลาวเขาเจ้าสิมักแกงใส่กระปูนะแม่
แม่น
ใส่กระปู
บอกกันน่ะบ่ไหลเฮ็ดเนาะเนาะ
เห็นบักบัวคำไรเห็นมันเอากระปูมาดองดองไว้แล้วมันก็มาแกงใส่หน่อไม้มันมาหอมมันว่ะ
พวกพี่น้องเอ้ย
เออ
มันไปแสนมา
ล่ะพวกพี่น้อง เอ้ย สวัสดีพี่น้องเอ้ย
เนี่ยนี่เฮาจักอ่อนๆให้มันอั่วรั่วแล้วจังมาแกง
กับผู้น้อยจังหน่อยพี่น้องเอ้ย
แกงอ่อนๆนะ
กับผู้น้อยนี่มันอู้เฉยนี่บอกบอก บ่ไหล
นี่แหละแกงอั่วรั่ว ใส่ยอดยังแม่
หวานหวานเพราะหวานปลา
ใส่ยอดผักหวานปลาแหน่ยอดบักอื้อแหน่บักบวบแหน่อ้าม
เอาใส่บาตร
ผมผมคุณพูดดีอยู่นะใช่ใช่
นี่ค่ะ
ใช่แล้วบ่คือรถนะ
ใส่แล้วชูรสใส่แล้ว
ใส่ผักตัวโคกลงกับลูกมามาใส่ให้
นี่ละฝึกตอนนี้แหละ
มันบ่คักแต่เสียงกดหมอ
อืมผักฝึกลง เงียงปลาผักใส่มือ เจ็บเลย
ใส่สิลูกสิ
ใส่เรียบร้อยแล้วซิมก่อนแม่ คุณนะอู้อ้วนรั่วอยู่นะ
มันพละมันขายหุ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 ย
นี่ละมันจะคักเนี่ยแกงยังสี่ละ
แกงแล้วเขาเออเขามาใส่ตีนไก่ที่อก
อืม ตักขึ้นมาตู้แม่
ตีนไก่ให้ละใส่ให้เขาใส่กระปุกนมเนาะ
อืม
อบ
ใส่ดอก
เออ
ตีนไก่ให้
กินไป
มาใส่ดอกแกงเข้ามานี่ละ
ใส่กระปุกนม
เป็นไง
แซ่บ
โอ้สลงไรเติมเสียบมาสั่น
ลงมาเด้อวันนี้นะ ลงมาเบิ่งปลามันอยู่เมือง
มาสังไปเอาสีป่าเอาเอากินนะเอาเมื่อไรแม่
มันลงมาหามา
นี่ ใส่อันย่าแล้วใส่อันผักขาใส่
แม่ทำไมเมื่อนะแม่มันห่อนกินเอาเมื่อที่แม่
ผักอันผักหวานนำ
ใช่อันนั้นฟ้าเพิ่นหอนสวดอยู่
มันจังนัวใส่กัน
รถติด มันลงมาเบิ่งปลาขาเขาเขา
พดปั๊ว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 
ลงมาเด้อนางเด้อ ลงมาเบิ่งป่าได้บ่มีไผคน
ซิมมาก่อนพี่น้องเอ้ย
มานั่งมันสิจืด
พันอาคารเจ็บหันนะแม่ก็ทานว่ามันกินได้ดอก
แม่น
อืม
เป็นอะไร
แล้วเรียบร้อย
พอดีบ่นะ
ไปวันนี้เขาสู่ประเดี๋ยวของไหวตำหูเห็นเนาะ
อืม
ไหวเขาก็ตำเออไปคนเผ็ดนะประเดี๋ยวฝีใหม่ก็ได้หรือจะเอาตุกกี้ก็ได้นี่ไปในนะของกี้ของยายของเรื่องชาวบ้าน
คือมาติดแล้วเฮ้ย โอ้ยหอน อืม โอ้ย โอ้ยโอ้ยหอมห่วยห่วย
เอาลงมาเนาะ
ดอกประแดกลงพอดีบ่
นี่อีพอมาเลยแต่เอาพวกกันยังพุดใช้
อืม
ฮะ
หอม
อีพอมาแล้ว
นัวแซ่บ
อีพอมาแล้วดิ
เสียบบ่ใส่
แล้วโทรบอกแสงเอามาให้ค่ะ
แซ่บ
แสงเอาขึ้นมาส่งเลยมันจะลงมาบอก
ลง
ใส่มันไรนะก็ย่างขึ้นย่างลง
แดดอยู่มันสิลงเป็น